ขอเดชะ ฝ่าละออง ธุลีพระบาท บรมนาถพระทศมินปิ่นสยาม ปรเมนทรมหาวชิราลงกรณ์ก้องพระนาม ถิ่นไทยงามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทรงสืบราชสันติวงศ์มงคลสวัสดิ์ เรืองจรัสจักรีวงศ์ดำรงศรี สืบสานรักษาต่อยอดงานชนกภูมิ เพื่อธานีและลูกไทยให้ไพบูลย์ จิตอาสาเป็นอีกหนึ่งที่ทรงเริ่ม สำหรับเติมน้ำใจไทยมิให้สูญ ช่วยสาธารณะ ช่วยสังคม ช่วยเกื้อกูล ราชเพิ่มพูนรัฐมั่นคงทรงอาทร ยี่สิบแปด กรกฎาคมมาบรรจบ ก้มกราบนบ องค์นฤบดินทร์ปิ่นอดิศร เชิญไตรรัตน์สยามเทวาถวายพระพร พระมหาวชิราลงกรณ์ของเหล่าไทย ให้สิ่งร้ายจงสูญหายมลายสิ้น องค์ภูมินทร์ทรงเกษมสุขนิรัติใส เจริญพระชนคงมั่นเป็นหลักชัย พระวชิราเกล้าของผ่องไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางภัทรพรสันตธาดาพร นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยปทุมนนท์ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและสมาชิก